คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดกันไปเองว่าทำไมมันฟังได้ง่ายในแบบที่ไม่ง่ายอย่างที่คิด ก็คือโครงการช่วยเหลือจากธกส.สำหรับชาวไร่มันสำปะหลัง ใช่แล้ว ธกส.เป็นผู้นำช่วยให้ชาวไร่มันสำปะหลังมีประสิทธิภาพเรื่องการผลิตที่ดีขึ้น และขณะเดียวกันธกส.ไม่อยากให้ชาวไร่มันเจอกับปัญหาทางด้านการเงินระหว่างรอผลผลิต ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ดำเนินการโครงการชะลอการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง ตามแผนโครงการเพื่อชะลอการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังเป็นระยะเวลา หก เดือน ซึ่งอยู่ในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากทำให้ราคาตกต่ำ และช่วงเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม เป็นช่วงที่ผลผลิตมันสำปะหลังออกมาก โครงการนี้จะทำให้เกษตรกรนำเงินไปใช้หมุนเวียนและใช้จ่ายตามจำเป็นในครัวเรือน ระหว่างรอการเก็บเกี่ยวได้ และไม่ทำให้ตลาดมันสำปะหลังตกต่ำจนเกิดปัญหาตามมา ชาวไร่มันสำปะหลังหลายคนสงสัยว่าทำไมจึงต้องชะลอการเก็บเกี่ยว มันทำให้ยิ่งช้าและก็เสียโอกาส คุณก็ลองคิดตามดู สมมติคุณทำงานด้านเกษตรกรรมอยู่ในภาคตะวันออก แล้วมันให้ผลผลิตมันสำปะหลังออกมาจนราคาตก จาก สาม บาทเหลือ หนึ่ง บาทเท่านั้น พระเจ้า คุณควรชะลอออกไปอีกสักนิดนึง ซึ่งอาจจะทำให้มันขายได้มากมายกว่าที่คุณคาดแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอื่นตามมา โดยเหตุผลที่ธกส.ชะลอการเก็บเกี่ยวเพื่อให้มันสำปะหลัง หรือแป้งจำนวนมาก รอการเก็บเกี่ยวได้ เพื่อไม่ให้ตลาดมันตกต่ำเกินไป การขอสินเชื่อธกส.ชาวไร่มันหลายคนตัดสินใจยังไง ถ้าขอสินเชื่อแล้วหนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีกใช่ไหม ไม่หรอกนะ แม้โครงการนี้จะเริ่มพิจารณาการขอสินเชื่อเท่ากับหนี้ที่จะกลับมาหาชาวไร่มัน ต้องบอกว่าการพิจารณาสินเชื่อใช้เวลานาน เพราะว่าสินเชื่อธกส.เขาสามารถรอการเก็บเกี่ยวได้ในเวลาที่เหมาะสม โดยไม่ต้องรอจนถึงเวลาเงินหมด และที่สำคัญดอกเบี้ยต่ำมาก แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ระหว่างรอการอนุมัติ คุณก็บริหารการเงินให้ดี และก็รอราคาที่ดีขึ้น ธกส.เน้นหนักในเรื่องนี้ เมื่อเข้าร่วมโครงการแล้วควรติดตามโครงการจะต้องทำอย่างไร ดูมันยุ่งยากจัง เพราะว่าหลายคนอาจจะต้องเตรียมเอกสารเยอะแยะมากมาย ซึ่งไม่จริง จะบอกว่าจริงๆแล้ว คุณก็แค่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ปลูกมันสำปะหลัง กับกรมการส่งเสริมการเกษตร แล้วก็เตรียมผลผลิตรอไว้เฉยๆ หลังจากนั้นคุณก็โทรหาธกส.หรือเข้าไปหาธกส.
รอให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือแนะนำขั้นตอนต่างๆ ความยากลำบากไม่ยากอย่างที่คิด ทั้งหมดนี้ก็คือโครงการการช่วยเหลือจากธกสสำหรับชาวไร่มันสำปะหลังที่มันช่วยได้จริง การชะลอในช่วงการขอสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำ มันไม่ทำให้ชาวไร่มันเดือดร้อน แต่ได้ประโยชน์สูงสุดมากกว่า เกษตรกรที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดต่อได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center หมายเลข ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า ห้า ห้า